ประกันรถยนต์นะคะผ่อนเงินสด 12 งวดมีค่ะ ประกันรถนะคะอยากได้ของดีแบรนด์ดี เบี้ยแพงนะแต่ไม่มีบัตรเครดิตมันก็เซ็งนะคะ มาต่อประกันกับพี่จิ๋มเลยค่ะ มีโปรผ่อนเงินสด 12 งวด ดอกเบี้ย 0% ค่ะ ได้ทั้งประกันชั้น 1 2 แล้วก็ 3 ผ่อนเท่ากันทุกงวดเลยนะคะ คุ้มครองตั้งแต่จ่ายงวดแรกเลยค่ะ เคลมได้เลยค่ะ ผ่อนไม่หมดก็เคลมได้ ไม่ต้องรอให้ผ่อนหมดก่อน โอนงวดแรกวันไหนคะงวดถัดไปก็โอนวันที่เดียวกันค่ะ ผ่อนได้ทุกชั้นเลยนะไม่ว่าประกันชั้น 1 2 3 2บวก3บวกพอ 12 งวดได้เลยจ้าทักมาเลยค่ะ จ่ายโดยการโอนเงินผ่านธนาคารค่ะ เวลาครบกำหนดนะก็มี SMS มาเตือนค่ะ ประกันจะหมดค่อยมาผ่อนค่ะ จะจ่ายล่วงหน้ากัน 6 เดือน 10 เดือนไปทำไม ไม่ต้องจ่ายเงินก้อนใหญ่ค่ะทำให้เราสามารถบริหารการใช้จ่ายได้อย่างสบายๆเลยค่ะ สงสัยสอบถามได้เลยนะคะ มี 20 บริษัทประกันชั้นนำให้เลือกเลยนะคะ เอกสารที่ใช้เช็คเบี้ยนะคะ ก็มีสำเนารถสำเนาบัตรประชาชนเจ้าของรถค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอฝากข้อคิดนะคะ ว่าทำไมประกันรถจะต้องมีคนดูแล หากอนาคตจะต้องเคลมนะ คุณจะได้มีที่ปรึกษานะคะมืออาชีพ ให้การดูแลนะคะ เพื่อคุณจะได้สะดวกในทุกด้าน และก็ทำให้เคลมได้มากด้วยค่ะ ไม่โดนบริษัทประกันภัยเอาเปรียบ เพราะว่าเราทำถูกตั้งแต่แรกนะคะ พี่จิ๋มยินดีให้บริการค่ะ